มีตำนานเล่าว่า Europa เป็นเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์แห่งดินแดนฟีนิเซีย ลูกสาวของคิงอาเจนอ หรือในบางตำนานกล่าวว่าเป็นบุตรีของคิงฟีนิกซ์ เธอเป็นหญิงสาวที่มีความงดงามอย่างเหนือมนุษย์ ไม่ใช่เพียงแค่รูปโฉม หากแต่แผ่ประกายของความอ่อนโยน นิ่งสงบ และบริสุทธิ์จากภายใน เสน่ห์อันอ่อนเยาว์ที่ทำให้เทพเจ้าหลายองค์ต่างหมายปองเธอ วันหนึ่ง ขณะที่ท้องฟ้าแจ่มใส และสายลมพัดเบาๆ Europa และสาวใช้ของเธอ ออกไปเก็บดอกไม้นานาพันธุ์บนทุ่งหญ้าเขียวขจีริมชายฝั่งใกล้เมือง Sidon ขณะนั้นเอง Zeus มองลงมาจากเบื้องบน เขาเห็นหญิงสาวผู้หนึ่ง ที่ความงามของเธอเปล่งประกายจนไม่อาจละสายตาได้ เธอมีบางอย่างที่ทำให้แม้แต่ Zeus ที่ครอบครองหญิงงามมานับไม่ถ้วน ยังต้องชะงัก นี่ไม่ใช่แค่ไฟปรารถนาฉาบฉวยแบบที่เขาคุ้นเคย แต่นั่นแหละ เขาก็ยังเป็น Zeus คนเดิม ที่เชื่อว่าทุกอย่างต้องได้ ถ้าเขาต้องการ และเขารู้ดีว่าถ้าโผล่ไปแบบเทพ หญิงสาวคงวิ่งหนีแน่นอน เขาจึงวางแผนแปลงร่างเป็นวัวตัวผู้สีขาวบริสุทธิ์ ขนสีขาวแวววาว ในตาอ่อนโยนเยือกเย็น และการเคลื่อนไหวช้าๆ เต็มไปด้วยความสงบที่ชวนหลงใหล วัวตัวนั้นเดินเข้าไปใกล้กลุ่มหญิงสาวอย่างนุ่มนวล และนั่งลงบนพื้นหญ้าด้วยท่าทีสงบเสงี่ยม Europa และสาวใช้ต่างหัวเราะขำขันอย่างเอ็นดู พวกเธอเอามือแตะขนมัน ลูบหัวอย่างไว้ใจ แล้ววางพวงมาลัยดอกไม้บนเขา วัวนิ่งไม่ไหวติง เหมือนเป็นเพื่อนเล่นในทุ่งหญ้ามากกว่าสัตว์ป่า ไม่นาน Europa ก็เผลอขึ้นไปนั่งบนหลังวัวอย่างไม่คิดอะไร และทันทีที่เธอขึ้นไป ร่างวัวพุ่งตัวออกสู่ทะเลอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครทันได้ตั้งตัว Europa ตกใจร้องเสียงหลง เรียกหาสาวใช้ แต่ไม่มีใครช่วยทัน วัวสีขาว พาเธอลอยตัวเหนือผิวน้ำว่ายข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนอย่างมั่นคง ผิวกายแห้งสนิท ดั่งไม่เคยเปียก บรรดาสัตว์ทะเล และสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลต่างล้อมรอบว่ายตามคล้ายขบวนแห่ ซึ่งในบางตำนานเล่าว่าโพไซดอนก็มีส่วนร่วมโดยส่งฝูงสัตว์ทะเลมาคุ้มกัน จนกระทั่งถึงเกาะครีตวัวตัวนั้นค่อยๆ หยุดลงบนชายหาด แล้วจึงเผยร่างที่แท้จริง Zeus เทพเจ้าแห่งสายฟ้านั่นเอง ท่ามกลางแสงสว่างที่เจิดจ้า และอำนาจอันล้นเหลือ Europa ไม่อาจหลบหนีไปจากโชคชะตานี้อีกต่อไป Zeus มอบตำแหน่งราชินีแห่งเกาะครีตให้เธอ พร้อมให้กำเนิดลูกชาย 3 คนได้แก่ Minos Rhadamanthys และ Sarpedon ซึ่งกลายเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ทั้งในโลกมนุษย์ และโลกหลังความตาย เพื่อปกป้องเธอและเกาะอันเป็นบ้านใหม่ Zeus ยังประทานของวิเศษมากมาย เช่น Talos หุ่นยนต์ทองแดงยักษ์ผู้ปกป้องเกาะ สุนัขล่าเหยื่อชื่อ Laelaps และหอกวิเศษ Javelin Zeus ภูมิใจในแผนการนี้ยิ่งนัก ไม่ใช่เพราะชัยชนะเหนือหญิงสาว แต่เพราะเขาสามารถใช้พลังแห่งความนิ่งและอ่อนโยน แทนพลังสายฟ้าอันดุดันได้อย่างงดงาม วัวสีขาวนั้นจึงไม่ใช่แค่ร่างจำแลงชั่วคราว แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังที่ควบคุมด้วยหัวใจ สุดท้าย Zeus จึงยกวัวตัวนั้นขึ้นไปประดับบนท้องฟ้า เพื่อให้จักรวาลจดจำเรื่องราวแห่งความหลงใหล ความรัก และแผนการอันแยบยลนี้ไว้ตลอดกาล และนั่นคือกำเนิดของกลุ่มดาว Taurus ราศีพฤษภในระบบโหราศาสตร์ตะวันตก และหากมองในเชิงโหราศาสตร์ ราศีพฤษภก็สะท้อนคุณลักษณะของวัวตัวนั้นไว้อย่างเด่นชัด แน่วแน่ มั่นคง สุขุม และมีพลังเงียบที่ใครก็ประมาทไม่ได้ ชาวพฤษภมักจะไม่ใช่คนที่ใช้พลังในการเอาชนะใครด้วยเสียงหรือความเร็ว แต่ใช้ความนิ่งเป็นอาวุธ พวกเขาเชื่อในจังหวะของตนเอง ไม่เร่ง ไม่ร้อน แต่ก็ไม่ถอย คล้ายวัวที่แม้จะดูเชื่องช้า แต่ถ้าเดินหน้าแล้ว ไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ง่าย
ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ หากเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ หรือช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆให้คุณได้ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ